บุรีรัมย์มาราธอน Presented by เครื่องดื่มตาช้างจัดงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเปิดโปรเจกต์ยักษ์ฉลองปีที่ แปด ภายใต้มาตรฐานเหรียญทองระดับโลก โดยมีดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นประธานในงานพร้อมด้วยนายชัยวัฒน์จุนถิลพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายเนวินชิดชอบประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต และพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ นายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมผู้สนับสนุนภาคเอกชนร่วมงานมากมาย โดยนายเนวินกล่าวว่านับเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของงานวิ่งระดับโลกฝีมือคนไทย เพราะในที่สุดบุรีรัมย์มาราธอนก็ก้าวสู่การเป็นมาราธอนเหรียญทองงานแรกและงานเดียวของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และเป็นโกมาราธอนแรกของโลกในรูปแบบไนท์รันอีกด้วย ซึ่งก้าวต่อไปของเราคือการทำให้บุรีรัมย์มาราธอนเป็นหนึ่งใน destination ที่เทียบเท่ากับเมเจอร์มาราธอนจากทั่วโลกให้ได้ บุรีรัมย์มาราธอนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ แบ่งเป็น สี่ ระยะการแข่งขันได้แก่ ระยะมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตร ระยะฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ระยะมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และระยะฟันรัน สี่จุดห้า กิโลเมตร โดยเส้นทางการวิ่งจะออกสตาร์ทปล่อยตัวจากสนามแข่งรถระดับโลกช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต โดยมีจุด finish เข้าเส้นชัยที่สนามฟุตบอลช้างอารีนา โดยตลอดเส้นทางเหล่านักวิ่งจะได้สัมผัสธรรมชาติบรรยากาศค่ำคืนแสงสีเสียงสุดอลังการ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ชมวิวอุโมงค์ไฟบริเวณสันเขื่อน ผ่านจุดแลนด์มาร์คที่สวยงามต่างๆมากมาย บุรีรัมย์มาราธอนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่ามีนักวิ่งไทยเทศและอีลิทระดับท็อปตบเท้าเข้าร่วมงานมากกว่า สามหมื่น คน